สวัสดีครับญาติมิตรพี่น้องทั้งหลายที่ติดตามอยู่ทาง ทาง Facebook ของเฉลียวคงตกนะหรือว่านายหัวไทร แล้วก็ทุกท่านที่ติดตามอยู่ทางช่อง YouTube มากกว่าข่าวนายหัวไทรนะฮะ วันนี้มีข่าวที่อยากจะมานั่งคุยแล้วก็วิเคราะห์กันนิดหนึ่งนะ ก็แจ้งเบื้องต้นว่าวันนี้คุณสัญหพจน์สุขศรีเมืองสสนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่สองของพรรคพลังประชารัฐ ได้ตัดสินใจลาออกจาก ลาออกจากตำแหน่งรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ ก็เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนบ่ายนี้เองนะเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมาคุณสัญหพจน์ ได้เพลสข่าวแถลงข่าวว่า ได้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐแล้ว เอ่อเหตุผลที่คุณสัญหพจน์ได้บอกเอาไว้กับ การลาออกจากตำแหน่ง รองโฆษกเนี่ยก็มาจากการที่ เมื่อวานนี้คุณสัญหพจน์สุขศรีเมืองได้ ได้เสนอแนวคิด <coughs> ได้เสนอแนวคิดแนวคิดที่ว่าก็คือ เสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยปรับคณะรัฐมนตรี ปรับคณะรัฐมนตรีคุณสัญหพจน์พูดถึงอยู่สองกระทรวง คือกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงสาธารณสุข คุณสัญหพจน์เสนอว่าให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีโดยแลกเปลี่ยนกระทรวงกัน แลกแลกเปลี่ยนกระทรวงกันระหว่าง พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กับคุณอนุพงษ์กับคุณ อนุทินชาญวีรกุล ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขและก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วย และที่สำคัญก็คือคุณ คุณอนุทินเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่ อยู่ร่วมรัฐบาลมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่มีการ เลือกตั้งเสร็จจับขั้วทางการเมืองพรรคภูมิใจไทยก็ จับขั้วกับพรรค พลังประชารัฐในการร่วมรัฐบาล ซึ่งมีพรรคการเมืองหลักๆก็คือพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยแล้วก็ชาติไทยพัฒนา ที่เหลือก็มีเสียงเล็กๆน้อยๆที่ร่วมอยู่ เมื่อวานนี้คุณสัญหพจน์เสนอประเด็นนี้ขึ้นมา ก็ เข้าใจว่าเป็นประเด็นที่น่าจะมีผลกระทบกระเทือนต่อพรรคร่วมรัฐบาล และผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาล ผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลผมอาจจะหมายถึงคุณอนุพงษ์เผ่าจินดา ผมอาจจะหมายถึงนายกรัฐมนตรีผมอาจจะหมายถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและก็ เป็นหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐด้วย วันนี้ ผ่านมาวันเดียวนะ ผ่านมาเพียงวันเดียวคุณสัญหพจน์สุขศรีเมืองได้ ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่ง รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ เอ่อเข้าใจว่าหลังจากที่คุณสัญหพจน์สุขศรีเมือง ได้เสนอแนวคิดเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ย ก็โดนผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยตำหนิติเตียนไม่น้อย ซึ่งใครจะตำหนิติเตียนบ้างผมไม่รู้นะผมไม่รู้แต่ว่าผมเข้าใจว่าแน่นอนว่าการเสนอประเด็นอย่างนี้เนี่ย มันกระทบกระเทือนพรรคร่วมรัฐบาล กระทบไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาล เพราะว่าคุณสัญหพจน์ก็มี ตำแหน่งทางการเมืองอยู่ในพรรคก็คือตำแหน่งรองโฆษกพรรค การพูด มันก็มีสองฐานะฐานะหนึ่งคือในฐานะผู้แทนราษฎร ก็มีอิสระในการที่จะ เสนอแนวคิดวิธีการในการแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมือง แต่อีกฐานะหนึ่งเนี่ยก็คือคุณสัญหพจน์เป็น รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐอยู่ด้วยการพูด การพูดออกไปเนี่ยมันอาจจะหมายถึงพูดในฐานะ รองโฆษกพรรคก็ได้ นะ ซึ่งอันนี้แหละคือสิ่งที่มัน มันเกิดปัญหาขึ้น มันคนที่มีสองฐานะแล้วก็พูดเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าพูดในฐานะ อะไร ก็อาจจะเป็นเจตนาดีว่าพูดในฐานะเป็น ผู้แทนราษฎรพูดในฐานะของ อ่า สมาชิกที่ประชาชนเลือกมา แล้วก็เป็นการเสนอวิธีคิดแนวทางในการแก้ไขปัญหา นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าที่บอกว่ามีผลกระทบเนี่ยหนึ่งก็คือคุณพูดพาดพิงไปถึงสองกระทรวงกระทรวงมหาดไทยซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่นั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการอยู่ มีพลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดา นั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่ และคุณสัญหพจน์เสนอให้โยกไปนั่งเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขแทนคุณ อนุทิน อนุทินชาญวีรกุล นะ ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าอำนาจในการที่จะปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเท่านั้น ถึงแม้ว่าเบื้องหลังจะมีการพูดคุยมีการหารือกันกับคนโน้นคนนี้ก็ตามแต่ว่าสุดท้าย คนที่มีอำนาจคนเดียวครับคือนายกรัฐมนตรีซึ่งปัจจุบันนี้ก็หมายถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งคนที่มีมารยาททางการเมืองเขาจะไม่ออกมาพูดให้มันกระทบกระเทือนพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน การเสนอวิธีคิดอย่างนี้เนี่ยมันจะต้องคุยกันในพรรคร่วมรัฐบาล ได้มีการคุยกันกับพรรคภูมิใจไทยแล้วหรือยัง ได้มีการคุยกันภายในพรรคพลังประชารัฐแล้วหรือยัง ซึ่งเท่าที่เห็นเหตุเห็นผลที่คุณ สัญหพจน์พูดออกมาเนี่ย ไม่ได้มีการคุยกับใครเป็นการพูดในทัศนะส่วนตัว ทัศนะส่วนตัวในฐานะเป็นผู้แทนของประชาชนมีเจตนาดีที่จะ ให้การแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยผ่านพ้นไปได้โดยดี แล้วก็เห็นว่า คุณ อนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยน่าจะ แก้ไขปัญหาได้ดีกว่า คุณอนุทินชาญวีรกุล แล้วก็บอกว่าคุณอนุทินชาญวีรกุลมานั่งที่ มหาดไทยเนี่ยน่าจะทำงานได้ดีกว่าที่กระทรวงสาธารณสุข เนื่องจากว่าพ่อของคุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยเคยนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมาก่อนคือคุณชวรัตน์ชาญวีรกุล คุณสัญหพจน์บอกว่ามันน่าจะมีการสืบทอดไปจากพ่อไปสู่ลูกได้บ้างประสบการณ์ในการทำงานทางการเมืองที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ย มันน่าจะได้รับการฝึกปรือ จากพ่อไปสู่ลูก มีประสบการณ์ที่เคยทำไว้เนี่ยสอนลูกได้ นั่นคือสิ่งที่ คุณสัญหพจน์เสนอแนวคิดไปแต่เข้าใจว่านี่คือสิ่งที่มันสะเทือนไปถึงพรรค ภูมิใจไทย การเสนอแบบนี้ถ้าหากว่านายกรัฐมนตรี อยู่ๆก็คิดแล้วก็เห็นตามคุณสัญหพจน์แล้วก็ปรับครม.เอาคุณอนุทินออกมา มานั่งเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทย นั่นหมายถึงว่าการทำงานของคุณอนุทินที่ผ่านมาล้มเหลวโดยสิ้นเชิงใช่ไหม การทำงานของคุณอนุทินไม่ได้เรื่องใช่ไหมล่ะ นายกรัฐมนตรีถึงได้มีการปรับออก แล้วไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยถึงแม้ว่า โดยภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มันจะดีกว่าตำแหน่งกระทรวงสาธารณสุขด้วยซ้ำไป แต่การเสนอบอกให้ให้มีการปรับ ออกในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันเสียหาย แล้วมันไม่ได้เสียหายเฉพาะคุณอนุทินชาญวีรกุล มันเสียหายไปถึงพรรคภูมิใจไทยทั้งพรรค นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเข้าใจว่าคุณสัญหพจน์สุขศรีเมืองต้องโดนตำหนิติเตียน จากผู้หลักผู้ใหญ่ภายในพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอน ผมอยากจะ ย้อนให้ไปเห็น ฐานภาพ สถานภาพของคุณสัญหพจน์สักนิดหนึ่งนะหลังจากที่ ได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้แทนราษฎรในเขตเลือกตั้งที่สอง ของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คืออำเภอปากพนัง อำเภอหัวไทรและก็อำเภอเชียรใหญ่สามอำเภอครับ คุณสัญหพจน์ ในช่วงสถานการณ์ที่ ได้รับการเลือกตั้ง ถือว่า เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าสามารถที่จะเอาชนะ คุณวิทยาแก้วพระใด ในทางข่าวเขาเรียกว่าล้มช้าง คุณสัญหพจน์คือล้มช้างนะครับในการเลือกตั้งคราวที่แล้ว เพราะว่าเอาชนะบุคคลสำคัญที่มีตำแหน่งนอกจากเป็นสสเคยเป็นประธานกรรมาธิการโน่นนี่นั่นแล้วก็เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาก่อน คุณสัญหพจน์สามารถที่จะเอาชนะมาได้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะถึงแม้ว่ากระบวนการวิธีการให้ได้มาซึ่งชัยชนะนี่ผมไม่รู้ แต่รู้ว่าการชนะคราวนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาเท่านั้นเองนะ แล้วดูเหมือนว่าหลังการเลือกตั้งใหม่ๆเสร็จสิ้นลงคุณสัญหพจน์จะเป็นคนที่ดู สดใสรุ่งเรืองมาก ได้รับความไว้วางใจให้เป็น รองโฆษก ของพรรคพลังประชารัฐ นะฮะ แล้วก็ยังมีนั่งอยู่ในกรรมาธิการต่างๆอนุกรรมาธิการต่างๆอีกหลายคณะ นะครับพรรคพลังประชารัฐก็ให้ความไว้วางใจ แล้วก็ในช่วงระยะ ช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยคุณสัญหพจน์เนี่ยจะมีความใกล้ชิดกับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นอย่างยิ่ง ทุกครั้งที่ ร้อยเอกธรรมนัสลงไปตรวจราชการลงไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา กระบี่ย่านนี้นะ ก็จะมีคุณสัญหพจน์ตามหลังไปตลอด <coughs> แล้วก็จะเป็นคนช่วยเช็คโปรแกรมทำโปรแกรมให้ว่าวันนี้ไปลงตรงนี้ไปลงตรงนี้ไปลงตรงนี้แล้วไปตรงนี้ <coughs> นะ ก็สองคนนี้จะใกล้ชิดกันไม่น้อย <coughs> มี ภารกิจอะไรก็ <coughs> อ่าไอ ร้อยเอกธรรมนัสก็จะ มอบหมายให้คุณสัญหพจน์เป็นคน <coughs> ช่วยเหลือดูแล <coughs> จนกระทั่งมา มีการเลือกตั้งซ่อมในเขตเลือกตั้งที่สาม ของจังหวัดนครศรีธรรมราช <coughs> คงจำกันได้ว่าคราวนั้นเนี่ย คุณอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ ลาออกจากนายอำเภอเขาชัยสน มาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเขตเลือกตั้งที่สามนี้ในนามพรรคพลังประชารัฐ แน่นอนว่าคู่แข่งก็คือตัวแทนจากพรรคประชาธิปัตย์ น้องชายของคุณเทพไทยเสนพงศ์ คุณพงศินเสนพงศ์นะ การต่อสู้สนามเลือกตั้งนี้เป็นไปด้วยความดุเดือดและก็เข้มข้นเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าทั้งสองพรรคเนี่ย ไม่ควรจะอยู่ในฐานะที่เป็นผู้แพ้ ควรจะอยู่ในฐานะของคนที่ต้องชนะการเลือกตั้งไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ สนามเลือกตั้งนี้จึงมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดและก็เข้มข้นอย่างที่บอกนะ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยชัยชนะก็เป็นของนายอำเภออาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ ที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสและก็เป็นผู้แทนราษฎรอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่ว่าการเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สามนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของรอยแตกรอยแยกและรอยร้าวของผู้แทนราษฎรในเขตเลือกตั้ง ในจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชมีสสอยู่ทั้งหมดสี่คนของพรรคพลังประชารัฐนะเดิมมีอยู่สามชนะมาอีกหนึ่งก็เป็นสี่ หนึ่งก็คือดร.รงค์บุญสวยฝัน เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง และก็คุณ สายันยุติธรรม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขตเลือกตั้งที่ ที่สี่หรือที่ ที่หกไม่แน่ใจนะน่าจะที่หก แล้วก็อีกคนก็คือสัญหพจน์สุขศรีเมือง เขตเลือกตั้งที่สอง แล้วสุดท้ายที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งมาจากการเลือกตั้งซ่อมก็คือนายอำเภออาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ ที่ผมว่าเริ่มมีรอยแตกรอยแยกและรอยร้าวเกิดขึ้นในการเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สามนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเป็นที่ครหานินทากันมากว่าในเขตในการเลือกตั้งซ่อมคราวนี้มีการใช้ปัจจัยกันอย่างมโหฬาร มีการใช้ปัจจัยกันไม่รู้เท่าไหร่ นะไม่รู้เท่าไหร่ แล้วการใช้ปัจจัยนี่แหละผมคิดว่าเป็นเหตุผลให้เกิดรอยแตกรอยแยกรอยร้าวเกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐในเขต นครศรีธรรมราช ถามว่าดอกเตอร์รงค์ ได้มีการพูดคุยสนทนากับสัญหพจน์สุขศรีเมืองบ้างไหม ผมว่าไม่มี หรือมีก็น้อยมาก สัญหพจน์สุขศรีเมืองได้มีโอกาสคุยกับ อาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณบ้างไหม ผมว่าน้อยมาก หรืออาจจะไม่มีเลย สัญหพจน์ได้คุยกับสายันบ้างไหมผมว่าก็ น้อยมาก นี่คือรอยแตกแยกร้าวของพลังประชารัฐที่นครศรีธรรมราช แล้วดอกเตอร์รงค์บุญสวยฝัน ก็เริ่มจะไต่เต้าขึ้นมาตามลำดับ จากสสธรรมดาคนหนึ่ง วันหนึ่งพอมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพรรค ดอกเตอร์รงค์ก็ก้าวขึ้นมาเป็นกรรมการบริหารพรรค นอกจากเป็นกรรมการบริหารพรรคแล้วดอกเตอร์รงค์ยัง เป็นกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งในภาคใต้ในอนาคตด้วย นะฮะ นี่คือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นในนครศรีธรรมราช เมื่อมีรอยแตกรอยแยกรอยร้าวเกิดขึ้นในเขตเลือกตั้งที่สาม ผมไม่อยากจะบอกนะครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ผมคิดว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดในพี่น้องก็คงจะรู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร รอยแยกเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ามีการใช้ปัจจัยกันค่อนข้างมากใช่ไหม แล้วปัจจัยที่ได้มาเนี่ยมีการใช้จ่ายไปโดย ถูกต้องเที่ยงธรรมตรงไปตรงมาหรือไม่ หลังจากเสร็จศึกการเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สามแล้วเนี่ยนะ รอยร้าวนี้ก็ยังคงดำรงอยู่และก็ดำเนินไป ดำรงอยู่และดำเนินไปโดยที่ ไม่สามารถที่จะ ประสานรอยร้าวได้ เพราะว่า มันร้าวลึกจนเกินที่จะแก้ไขจนเกินจะเยียวยา แม้กระทั่ง คุณสัญหพจน์สุขศรีเมืองกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ไม่ใช่ว่าจะ ลงรอยกัน รอยร้าวนี่มันร้าวลึก เราจะเห็นว่าในช่วง สี่ห้า เดือนหลังเนี่ยเราจะไม่เห็นภาพของสัญหพจน์สุขศรีเมืองที่ เดินตาม ร้อยเอกธรรมนัสอีกแล้ว ก่อนหน้านี้อย่างที่ผมบอกก็คือไปไหนมาไหนลงในพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีสัญหพจน์สุขศรีเมืองเป็นคนจัดการเป็นคนวางแผนเป็นคน ดำเนินการให้อำนวยความสะดวกให้ แต่ว่ามาถึงวันนี้เนี่ยเราจะไม่เห็นภาพของ สัญหพจน์สุขศรีเมืองเดินตามหลังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอีกแล้ว แม้กระทั่งล่าสุดเลยครับเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วในร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะเป็น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ดูแลเรื่องของอตก ก็ลงไปพื้นที่ภาคใต้ลงไปนครศรีธรรมราช ไปช่วยพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบทุกข์ยากลำบากเรื่องของ ราคามังคุดที่มันตกต่ำลง ราคามังคุดที่ มันตกต่ำลงจนกระทั่งเรี่ยดิน รัฐมนตรีคนโน้นก็ลงไปนะอย่าง คุณสินิตเลิศไกรก็ลงไปช่วยในการแก้ไขปัญหา ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ลงไปช่วยในการแก้ไขปัญหา พี่น้องชาวใต้ในกรุงเทพมหานครสมาคมชาวภาคใต้ท่าน สุนทรไส้ขวัญก็ ลงไปช่วยในการแก้ไขปัญหา รับซื้อมังคุดในราคาชี้นำตลาด เพื่อที่จะเอามา กระจายให้กับคนภาคอื่นๆคนในกรุงเทพมหานครได้ กินมังคุดกันมังคุดสวน แล้วก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้อง เกษตรกรที่ปลูกมังคุดด้วย แต่วันที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าลงไปในพื้นที่ภาคใต้ เราไม่เห็น เงาของสัญหพจน์สุขศรีเมืองครับ เราเห็นแต่เงาของ ดร.รงค์บุญสวยขวัญ นี่คือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา คือหลังการเลือกตั้งซ่อมในเขตเลือกตั้งที่สามเนี่ย มันเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาเกิดรอยร้าวขึ้นมาใน ในพรรคพลังประชารัฐในนครศรีธรรมราช แล้วมาถึงวันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณสัญหพจน์สุขศรีเมืองเสนอให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ย ก็ น่าจะมีผลกระทบต่อพรรคร่วมรัฐบาล คุณยุทธนาแตงวงถามว่าอยู่ไหนอ๋ออยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหนนะ เพราะว่าช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ก็นั่งอยู่บ้าน ใครมีอะไรให้กินก็ส่งมาหน่อยก็ได้ดีมังคุดราคาถูกยุทธนาส่งมาหน่อยนะ <laughs> ส่งมาหน่อยราคากิโลไม่กี่บาท อยากจะเรียนว่านี่คือรอยร้าวรอยแยกรอยแตกที่มันเกิดขึ้น ในพรรคพลังประชารัฐที่นครศรีธรรมราช แล้วมาถึงวันนี้เนี่ยไม่ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆคุณสัญหพจน์เนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็ เสนอให้มีการปรับคณะรัฐมนตรี ให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีให้เอา พลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยไปนั่งว่าการกระทรวงสาธารณสุขแทนคุณอนุทินชาญวีรกุล ซึ่งมันเป็นการก้าวล่วงอำนาจของคนอื่นถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นการเสนอก็ตามแต่ว่ามันเสนอแล้วมันกระทบต่อพรรคร่วมรัฐบาล เสนอไปเนี่ยมันกระทบต่อคุณอนุทินชาญวีรกุล มันกระทบต่อพรรคภูมิใจไทย แล้วมันกระทบต่อผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคของคุณเอง นะ พรรคของคุณเองก็คือพรรคพลังประชารัฐที่คุณสังกัดอยู่นั่นแหละ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะมองหน้ากันอย่างไร พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะมองหน้าคุณอนุทินอย่างไรนั่งในที่ประชุมครม.เนี่ยคนหนึ่งนั่งซีกนี้คนนี้นั่งซีกนี้มันเผชิญหน้ากันอยู่ หรือว่าที่เสนอไปเนี่ย เลขาธิการพรรคเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยจะคิดอย่างไร ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะคุยกับ คุณอนุทินอย่างไร จะคุณก็อาจจะคุยคุณศักดิ์สยามชิดชอบอย่างไร อันนี้เราก็คุยไปเรื่อยๆนะดรธนากรวังบุญคงชนะอ่านี่เข้ามานะฮะ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ฝากไปด้วยกันแล้วกันว่านี่คือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วที่ พรรคพลังประชารัฐ ผมก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตของคุณสัญหพจน์ สุขศรีเมืองจะเดินต่อไปอย่างไร ในสนามเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สองนครศรีธรรมราช เพราะว่าแน่นอนเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนว่าคุณสัญหพจน์เนี่ย เป็นฝ่ายตั้งรับ เป็นฝ่ายตั้งรับหลายเรื่องแล้ว ตั้งแต่เรื่องของพริกขี้หนูพริกขี้หนูมัน ที่ราคามันตกแล้วก็คุณสัญหพจน์ไปตั้งจุดรับซื้อแล้วก็ชาวบ้าน ไม่ได้ตังค์กันนี่นะ อันนั้นเรื่องหนึ่งแล้วถึงแม้ว่าจะได้ตังค์ตอนหลังหรือได้ครบไม่ครบผมไม่รู้นะแต่ว่า มันมีปัญหาว่า มันเป็นเวลานานที่ชาวบ้านรอว่าเมื่อไหร่จะได้ตังค์ แล้วก็มีการประท้วงกันของชาวบ้านไปยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็มาทั้งอีกหลายเรื่องที่ เข้าใจว่าคุณสัญหพจน์เดินแล้วก็ เดินเกมพลาด นะเรื่องรวมทั้งเรื่องของการ จัดการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่สาม ถึงแม้ว่าจะชนะแต่มันก็มีรอยร้าวเกิดขึ้น แล้วก็การเสนอแนวคิดให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่คุณก็มีฐานะเป็นรองโฆษกพรรค มันมีคราบใครของการเป็น รองโฆษกของพรรคพลังประชารัฐร่วมอยู่ด้วย นะครับ วันนี้ไม่พ้นหรอกครับที่มันจะต้อง มันมันจะต้องกระทบกระเทือนไปถึงพรรคร่วมรัฐบาล วันนี้ เข้าใจว่าคุณสัญหพจน์คงจะได้รับสายจากผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคหลายคน แล้วคุณสัญหพจน์ก็ได้ตัดสินใจว่า ลาออกจากตำแหน่งรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ อันนี้แหละในสนามเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สามในการเลือกตั้งครั้งหน้าผมก็จะคุณสัญหพจน์จะต้องถูกท้าทายโดยนักการเมือง หลายคน เจ้าเดิมจะยังคงยืนยันอยู่ไหมคุณวิทยาแก้วภราดัย หรือถ้าคุณวิทยาแก้วภราดัยไม่ลงในนามพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์จะส่งใครลงเขตเลือกตั้งนี้ พรรคภูมิใจไทยที่เคยส่งดรวิ จะส่งใครในการเลือกตั้งคราวนี้ แต่ว่าที่ปรากฏตัวแล้วก็คือคุณอนันต์ทองอุ่น คุณอนันต์ทองอุ่นได้เข้าเป็นสมาชิกของพรรคภูมิใจไทยแล้ว แล้วแน่นอนว่าคุณอนันต์ทองอุ่นจะต้องลงเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่สองนี้ แล้วก็ต้องเผชิญหน้ากันกับคุณสัญหพจน์สุขศรีเมืองอย่างหลีกหนีไม่พ้น ถึงแม้ว่าในอนาคตเขตนครศรีธรรมราชจะเพิ่มสสเป็นเก้าคน แต่ว่าในเขตเลือกตั้งใหม่ก็ต้องมีหัวไทรมีปากพนัง อยู่เหมือนเดิม ซึ่งอาจจะมีบางส่วนของเฉลิมพระเกียรติบางส่วนของปากพนังเนี่ยมาอยู่ในเขตเลือกตั้งที่สองนี้ ซึ่งก็ต้องเอ่อเจอกันแน่ๆระหว่างสัญหพจน์สุขศรีเมืองกับอนันต์ทองอุ่น ส่วนประชาธิปัตย์จะส่งใครเนี่ยผมยังไม่รู้และก็ยังไม่เห็นตัว แต่วันก่อนคุณวิทยาแก้วภราดัยก็ยืนยันกับคุณ สัมพันธ์ทองสมัคร ว่ายังจะลงเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สองนี้อยู่ พิสูจน์ตัวอีกครั้งหนึ่งว่า คราวที่แล้วแพ้เนี่ยถ้าลงใหม่จะแพ้หรือชนะ ซึ่งถ้าสามคนนี้ลงสมัครในเขตเลือกตั้งที่สองนครศรีธรรมราชมันจะเป็นสนามที่สนุก และน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ หรือถ้าหากว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ส่งคุณวิทยาแก้วภราดัยจะส่งคนอื่นเป็นใครมีไหม คุณสามารถหวานหูที่เคยบอกว่า อยากจะเสนอตัวแล้วก็ทำพรามรีโหวตแข่งกันในเขตเลือกตั้งที่สองนี้เนี่ย ก็ลองดูนะฮะลองดูว่าคุณสามารถหวานหูจะ พอที่จะ ต่อกรกันกับพรรคอื่นๆได้หรือไม่ในนามของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะ ก็ก็มาเล่าให้ฟังกันสั้นๆในช่วงเวลาที่มีข่าวด่วนขึ้นมาแล้วก็ผมเข้าใจว่ามันต้องมีผล ไปถึงสนามเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สองของนครศรีธรรมราช ก็มาพูดมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะฮะ ฝากด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์เด็กไปด้วยกันเลยกันนะ ฝากไปว่าเออเนี่ยมันสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้ คุณรัชนีวรรณอินสุวรรณ อันนี้สาวน้อยอยู่ สาวน้อยอยู่ที่ปากพนังนะฮะ เอ่อ ก็ขออนุญาตนำเรียนเท่านี้ก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวจะได้เวลาออกไปปั่นจักรยาน ผมจะปั่นจักรยานวันละ สี่สิบห้านาที ประมาณเนี้ยประมาณสักห้าโมงครึ่งหกโมงจะไปปั่นประมาณสี่สิบห้านาที นะเป็นการออกกำลังกายแล้วก็มีระเบียบมีวินัยมีกติกาในตัวเอง ว่าจะต้อง ปั่นจักรยานออกกำลังกายทุกวัน วันละสี่สิบห้านาทียกเว้นว่าเรามีภารกิจต้องไปโน่นไปนี่อะไรก็ว่ากันนะ แต่ถ้าอยู่บ้านมีเวลาก็ปั่นจักรยาน และช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนก็เลยต้องได้ปั่นจักรยานทุกวันครับ วันนี้ขออนุญาตเพียงแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ